ACG บริษัท ออโต้คอปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนครับ FC ห้อง YouTube ขอมา ไม่เคยเทรดเลย สินค้าอุตสาหกรรมยานยนต์เหรอ Honda มาริวันเฮ้ยชื่อคุณวะจำหน่ายอะไรรถยนต์ด้วย Honda มาริชื่อคุณครับ ชื่อคุณ รถยนต์เนาะ รถยนต์เนาะ หรือว่ามีมอเตอร์ไซค์ด้วย ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ ACG ครับโหรายย่อยถือน้อยมากเลย 24% นะ รายใหญ่เป็นบุคคลด้วยถือเยอะมากครับ 67% นะ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นครอบครัวเขานะครับ มีบริษัทถือบริษัทเดียวครับ ประกันชีวิตด้วยงบการเงิน ACG ครับ นี่เริ่มจะเยอะละ 659 ล้านนะครับ สินทรัพย์รวม 1,322 ล้านเนาะกำไร 27 ล้าน 53 ล้าน 34 ล้าน กำไรทรงๆครับ ทรงๆเนาะ 30-50 ล้านนะ RE 5 นะ เริ่มมีปันผลเหมือนกันนะ เห็นมีเคยมี 3% 7 นะ 3.7 นะ ดูกราฟ ACG ครับ ราคาปัจจุบัน 3 บาท 56 สตางค์ ราคาเส้น 200 วันบาท 37 สตางค์โหทำไมมันห่างกันจัง แต่ก็มองขาขึ้นนะครับ ดูภาพใหญ่หน่อย โอ้โห เป็นหุ้น IPO ปี 2020 ครับ เราเจอกันช้าไปอีกแล้ว เข้าตลาดมาทำแนวต้านอยู่บาท 70 ทำราคาเตี้ยสุดอยู่ 61 สตางค์ครับ ตัวนี้ดี คือถ้างบมันแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยเป็นไร มันไม่ได้ลบอะไรครับ ตีเส้นเทรนเส้นกดลงมาครับ ปรับเป็น day ย่อหน่อย ปรับเส้นก่อน ประมาณนี้ครับ โอ้ บอกอันเดียวกันกับเส้น 200 วันเลยเนาะ เส้นเทรนเส้นกดกับเส้น 200 วันบอกว่า ACG ขึ้นประมาณเหนือ 1 บาท 1 บาทแหละ 1 บาทแหละเนาะ เนี่ยครับ ต้นเทรนเลย 1 บาท ฟูบ ใช่ไหม ต้นเทรน4 บาท ไม่น่าใช่นะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ ACG ทำราคาสูงสุดอยู่ที่ 3 บาท 92 สตางค์ครับ ปรับฐาน 61 สตางค์กี่เปอร์เซ็นต์ละ 3.92 ลบ 60 ตังค์ได้เท่าไหร่คูณ100ครับ ได้เท่าไหร่หาร 60 ตังค์ตอนนี้ ACG ขึ้นมา 500 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ มีใครสนใจไหม แต่ถามว่า ACG จะไปต่อไหมนะ ซึ่งแน่แหละ แนวต้านนะมัน3บาท92แน่นอน แนวรับ3บาท26 ตังค์ สังเกตวันนี้ไหม ปิดเขียวก็จริงแต่ทำโล และทำไฮสูงขึ้นด้วยเทียบกับแท่งก่อนหน้านะครับ ผมจึงมองอีกแนวต้านอีกอันหนึ่งคือเป็นไฮวันนี้3บาท68 สตังค์ เอาเป็นว่าแผน ACG คือ แนวรับหลังพิงฝาเลยครับ3บาท26ถ้าหลุดเนี่ยย่อแรงแน่นอน เพราะว่าเขาเบรกแท่งเขียวมาเนี่ยโหสวยเลย ถ้าหลุดหัวแท่งเขียวนะ มีโอกาสลงแรงด้วย คือแบบว่ามันขึ้นมา 500% แล้ว ถ้าเป็นคุณอ่ะ คุณจะขายไหม ถ้าเกิดคุณถือสักบาทนึงอ่ะ ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าผ่านแนวต้าน3บาท68 สตางค์ไปได้ และ3บาท92 สตางค์ไปได้ครับ ราคาในกระดานนะ4บาท10 4บาท3 4บาท5 4บาท7 4บาท9 5บาท10 ประมาณนี้นะครับ ขอให้ผ่านไปได้ก่อน ไอ้3บาท92เนี่ยนะครับ มันเป็น หุ้น all time high และเป็นหุ้น IPO ปีที่แล้ว ขึ้นได้ดีด้วยนะครับ ขึ้นได้ดีด้วยนะครับ แต่ระวังเราจะไปเข้าในเทรนที่ย่อตัวนะครับ ประมาณนี้เนาะ ขึ้นมาสูงแล้วก็อย่าลืมดูการย่อตัวให้ด้วยนะ ACG โหอันนี้บอกไกลมาก แปลว่ามันชูดไปสูง ACG ถ้าเทรนย่อจะต้องหลุด2บาท37ครับ โหทิ้งเป็นบาทเลย และถ้าเป็นขาลงครับ ต้องหลุดบาท37แบบนี้มันบอกช้า สังเกตไหมเส้น20วันบอกช้า ไปดูเส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโลครับ จะบอกเท่าไหร่ เส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโล ก็ตีโล ไปโลครับ นะ แล้วก็ตีโล ไปโลครับ สูงขนาดไหนก็ช่างมันครับ ตีแค่โลไปโลเฉยๆอ่ะประมาณนี้ครับ เส้นแรกบอกว่าอย่าหลุด3บาท2ถูกปะ เนี่ย ถ้าโผล่มา3บาท2เดี๋ยวมีงามไส้นะครับ เริ่มย่อเริ่มย่อ เส้นที่ 2 บอกว่า อย่าหลุด2บาท60ตังค์หรือ2บาท50ตังค์ นะครับ เส้นที่ 3 แบบลงจริงๆนะทีนี้ลงจริงๆแล้ว ถ้าหลุด2บาท50ตังค์2บาท49ตังค์ลงจริงๆแล้วทีนี้ เทรนลงจริงๆแล้ว อยู่ที่ว่าคุณทุนเท่าไหร่ ถ้าคุณทุนบาทหนึ่งหรือทุน2บาทเอา โอ้ยหลุด3บาท20มันก็ยังกำไร แค่ขาดทุนกำไรเฉยไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณ ทุน3บาท6ล่ะ โอ้โหตอนนี้ใจตุ้มๆต่อมนะครับ คุณวางแผนออกด้วยนะ ถ้ามันหลุด3บาท2นะครับ หรือว่าหลังพิงฝาเลยเนี่ย หลุด3บาท26ตังค์ออกดีกว่า คืออาการไม่ดีละเพราะขึ้นมา 500%แล้ว แผน ACG ประมาณนี้นะครับ คนทุนสูงวางแผนออกด้วยนะ ผมไม่รู้ว่า FC ทุนเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องครับ ขอบคุณครับ